ในอนาคตอ่ะการพัฒนาซอฟต์แวร์มันต้องเปลี่ยน ต้องบอกว่าไอเดียของ low code นะครับ เราต้องการสร้าง creators และแล้วถ้าเกิดน้องก็ทำได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ amazing มาก
โปรเจกต์ Entrepreneur Kids ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นแบบ หลักสูตรที่เป็นเรียกว่าต่อไปจะเป็นชิ้นโบแดงนะจะเป็นหลักสูตรหลักอีกหนึ่งหลักสูตรของ Genius School เลยนะคะ ที่โฟกัสเลยนะ ช่วยเด็กๆโดยเฉพาะปัญหาของเด็กๆในปัจจุบันนี้จากที่ทางเรา Genius School เนี่ยเราได้สัมผัสเนาะจากโรงเรียนในเครือหรือตลอดเวลาที่คุณครูแต่ละท่านได้พูดคุยกันมาค่ะ เด็กตอนนี้ก็จะมีปัญหาในหลายๆเรื่องนะคะ ที่เป็นแบบ common problem ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆเลย Entrepreneur Kids นะคะ มันจะมอบโอกาสต่างๆให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ ได้ลองลงมือทำอาชีพที่เป็นอาชีพในอนาคต นะคะ ที่เราเรียกว่า Mega Trend นั่นเอง ห้า เทรนด์ที่สำคัญที่จะเปลี่ยนโลกใน สิบ ปีข้างหน้าที่เทรนด์พวกนี้พอเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดอาชีพใหม่ๆ อาชีพที่กำลังทยอยเข้ามาใน Entrepreneur Kids เนี่ยไม่ใช่อาชีพธรรมดาแน่นอน ต้องเป็นอาชีพที่อยู่ใน Mega Trend อาชีพที่กำลังเปลี่ยนโลก นั่นเอง โปรเจกต์แรกของเราค่ะ คือการสอนให้เด็กเรารู้จักการพัฒนาเว็บไซต์หรือ Application นะคะ บนแพลตฟอร์มระดับโลกโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด หรือเราเรียกโปรเจกต์สั้นๆนี้ เรียกโปรเจกต์นี้สั้นๆนะคะว่าโปรเจกต์ No Code อ่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเชิญท่านผู้นี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตั้ม
สวัสดีครับคุณพัทผมชื่อตั้มปนายุนะครับ เป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของบริษัท ที บี เอ็น Software นะครับผม ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปเอ่ออยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับในช่วงเรียนปตรีและปโทก็ได้มีโอกาสเป็นเพื่อนกับจริงๆ founder ของเอ่อ Mendix เอ่อ Technology เลยเนเธอร์แลนด์เขาเขาสอนให้เด็กมีความเป็น entrepreneur ตั้งแต่เด็กเลย จนกระทั่งในช่วงที่เรียนปตรี ผมจะบอกเลยว่าผมก็เป็นสตาร์ทอัพแต่เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยุคนั้นมีมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมทำแล้ว success ระดับหนึ่งเราได้ funding ของ Vodafone ณวันนี้ผมก็มองย้อนกลับว่าอะไรที่ทำให้ผม stick หรือเห็นอะไรในเทคโนโลยีเนี่ยแล้วอยู่กับมันได้แบบประมาณ สิบห้า ปี คือผมอยู่ในวันก่อตั้ง Mendix ตอนนี้อายุ สิบห้า ปี คือมันมันเกิดความเชื่อ คือต้องบอกอีกอันหนึ่งของความเป็น entrepreneur เนี่ยมันคือเรื่องของวิสัยทัศน์ การมองอนาคตการมองอนาคตได้มันเกิดจากจินตนาการ
อืม
ฉะนั้นจินตนาการมันก็เกิดจากการหล่อหลอมความคิดหรือการที่เราศึกษาถูกไหมฮะ ฉะนั้นอ่ะผมอ่ะเชื่อในเรื่องเดียวคือในอนาคตอ่ะ การพัฒนาซอฟต์แวร์มันต้องเปลี่ยนล่าสุดนะครับ จริงๆในวงการ ไอ ที เนี่ยเรารู้แล้วว่า low code เนี่ยมันอยู่ใน mainstream technology อ่ะมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมรู้แล้วว่าเฮ้ยแบบมันเราเราอยู่ถูกจุดละต้องบอกว่าไอเดียของ low code นะครับ เราต้องการสร้าง creators เพราะ creators เนี่ย drive economics คือมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วสร้าง
อืม
value เราอาจจะมี startups เกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเลย เราก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีเราเนี่ย น่าจะตอบโจทย์น้องๆรุ่นใหม่นะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าน้องน่าจะสนุกนะ แล้วถ้าเกิดน้องก็ทำได้นะ โอ้โฮ มันจะเป็นอะไรที่ Amazing มาก
สรุปนิดนึงนะว่าโปรเจกต์นี้นะคะ สร้าง Application บนแพลตฟอร์ม No Code ระดับโลกนะคะ นั่นคือ Mendix ของตั้มนี่เองนะคะ เราก็จะมีการนะได้ฝึกทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครบ ครบทุกด้านจริงๆนะ ก็โปรเจกต์ปีนี้นะคะ น่าตื่นเต้นมากๆ เรามีเตรียมอีก เจ็ดแปด โปรเจกต์ทยอยตามมาเรื่อยๆนะคะ แต่จะบอกว่าไม่ต้องเลือกค่ะ ให้รวบรวมทุกโปรเจกต์ค่อยๆทยอยเล่นไปเรื่อยๆ เขาจะได้เรียนรู้ทักษะนะคะ แล้วเขาก็จะได้เจอตัวตนของเขาจริงๆว่าแบบ เอ้ย เขาชอบธุรกิจอะไรบ้าง